สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมอลูกหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอก็อยู่กับคนไข้ที่น่ารักของ หมอมาแจกโปรโมชั่นสุดพิเศษ Mid Year Sale ลดกระหน่ำกลางปีนะคะสำหรับเคสนี้ได้เป็นเคสแรกไปเลยนะคะ พร้อมที่จะไปทำสวยหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมมากๆเลยใช่ไหม
มากๆเลยค่ะ
มากๆเลยนะคะ มีอะไรอยากบอกเพื่อนๆที่กำลังอยากจะดูดไขมันอยู่บ้างไหมคะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะคะและที่สำคัญเลยตั้งแต่เดินเข้าประตูมาค่ะคุณหมอรู้สึกประทับใจบริการทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ
โอ้โห ใครที่อยากได้ความประทับใจแบบนี้นะคะ ก็พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ ดูดไขมันมีโปรพิเศษลด 50% นะคะ แล้วก็ใครที่จองภายในวันนี้นะคะ จอง 20 ท่านแรกนะคะ ดูดไขมันหน้าท้องรับฟรีทันทีเทอร์โบสลิมบริเวณต้นขา ก็อย่าลืมทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ พบกันได้ที่ KMB hospital เฉพาะทางด้านการดูดไขมัน แล้วพบกันนะคะ